ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรพื้นที่น้อยนะครับเช้านี้ก็มาพบกับลุงปั่นอีกเช่นเคยนะครับลุงปั่นก็พามาพบปะเจอกันในแปลงผักอีกครับวันนี้ ลุงปั่นจะพามา หว่านเมล็ดพันธุ์ผักนะครับ ก็จะมีลุงว่าจะหว่านผักบุ้งนะครับผักชีไทยแล้วก็ผักชีลาวนะครับลองดูโดยการใช้ ผสมดินใหม่นะครับเพราะพวกนี้มันโดนฝน กระแทกตายหมดเลยนะครับก็เลยจะรื้อทิ้ง แล้วก็คลุกเคล้าดินใหม่นะครับ ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกมาหลายวันแล้วก็ถือโอกาสหว่านเมล็ดพันธุ์ผักใหม่ของเราเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะเพราะว่าถ้าฝนตกแล้วเนี่ย ฝนมันตกกระแทกใส่ผักแล้วมันไม่ค่อยงอกเนาะ แต่เรามาลองดูใหม่อีกรอบนึง ลองจนกว่ามันจะประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าเราเปลี่ยน เราหว่านผักปลูกผักกินเองเนาะ ลองผิดลองถูกได้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ไงก็ช่วงนี้ก็อาจจะ เจอกันวันเว้นวันบ้างนะครับก็อย่าเพิ่งลืม ลุงปั่นมานะครับไงก็ฝากติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมด้วยนะครับลุงก็จะพามาปลูกผักอยู่นี่แหละครับ ไม่ได้ไปไหนไกลแล้วครับวนเวียนปลูกผักอยู่ในแปลงผัก เกษตรพื้นที่น้อยของลุงนี่แหละครับ ปลูกผักไว้รับประทานเองแบบง่ายๆนะเพื่อนๆทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหน ชอบ การปลูกผัก ปลูกต้นไม้ก็ลอง หาพื้นที่ทำดูนะครับทำง่ายๆ เราชอบกินผักผลไม้อะไรเราก็หาผักผลไม้ชนิดนั้นนะครับมาปลูกไว้รับประทานนะ ปลูกง่ายๆครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปปลูกผักกันเลยดีกว่านะครับ อันแรกเราก็มาเตรียมดินก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมดินก่อนเลยเราขูด ฟางเก่ากับต้นเก่าทิ้งก่อนเลยครับ นี่เราก็เอาไปทำปุ๋ยนะครับสำหรับปลูกต้นไม้อันอื่นต่อนะครับ ฟางเก่าพวกนี้ลุงก็ไม่ได้ทิ้งนะครับลุงจะเก็บไว้เป็นสำหรับเป็นปุ๋ยนะครับ ใส่รอง ก้นตะกร้าหรือว่าก้นหลุมก้นตะกร้าในการปลูก ต้นไม้หรือปลูกพืชผักอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผมเก็บเอาไว้ เอาไว้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับนี่ฟางเก่านี่นะ และเรามาพลิกดินก่อนเนาะ เพื่อที่จะเตรียมเอาดินใหม่มาผสมผสมปนกันนะครับ เพื่อเผื่อดินชุดเดิมมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะครับเพื่อน ดินมันแน่นมันอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยงอกเนาะ เผื่อว่าดินมันแน่นมันไม่ค่อยงอกแล้วก็ พลิกดินใหม่ก่อนครับ ก่อนที่จะเอา ผมว่าจะลองเอาดินขุยไผ่ มาใส่ดูเนาะ เมื่อก่อนมันเป็นดินแกบ หรือว่าดินลำดวน มันจะเป็นดินลำดวนเนาะ มันอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ย นี่นะครับ ง่ายๆครับทำง่ายๆครับเพื่อนๆ แต่ลุงก็ว่าจะหยอดต้น แตงกวามาแซมที่มันตายโดน แมลงกัดแทะไปมันตายแล้ว มีอยู่ 2-3 หลุมนะครับ ลงไปแล้วมันตาย นี่ เป็นดินขุยไผ่นะครับ ลุงก็จะเอามาใส่ แปลงที่ลุงจะหว่านผักชีไทยนี่แหละครับดินขุยไผ่ เพราะผักชีไทยนี่มันหว่านยากเนาะ มันเกิดยาก ลองผสมผสานดินขุยไผ่ดู เพื่อมันจะได้ผลนะครับเพื่อนๆต้องลองดูหลายๆอย่างนะครับ เกลี่ยเลยครับเกลี่ยคลุกเคล้าดิน เก่ากับดินใหม่ให้มัน ผสมผสานกันครับ แล้วลุงก็จะหว่านผักบุ้งนะครับเพิ่มเติมนะครับ ไว้ทดแทนของเก่านะครับเดี๋ยวลุงก็จะรื้อของเก่านะครับรอของใหม่มัน สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วก็จะรื้อของเก่าออก ส่วนสองนี้ลุงจะเอาดินจากมูลไส้เดือนมาใส่เนาะ ครับนี่จะปูนไส้เดือน ใส่ไม่เยอะนะครับ ใส่อันละครึ่งถุงครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เกลี่ยครับนะครับ เกลี่ยให้ดินเก่ากับดินใหม่เขา มีการอันนะผสมกันนะครับ ต้องลองดูหลายๆวิธีครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ แบบไหนมันจะโอเคอย่างเงี้ยนะครับ มันจะ ให้ผลผลิตที่ดี เราก็เอายึดแบบนั้นเอานะครับ โอเค เตรียมดินลุงเตรียมดินเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยลุงเตรียมดินเสร็จแล้วแล้วลุงก็จะเอาเมล็ดพันธุ์มาหว่านเลยครับ ก็จะหว่านเมล็ดพันธุ์ผักชีไทยก่อนนะครับ เป็นกระป๋องนะครับ หว่านลงไปหมดเลยนะครับ คราวที่แล้วหว่านคราวที่แล้วนะครับ มันงอกขึ้นมาแล้วเจอฝนอาจจะแทกเข้าไปยุบตายไปหมดเลยนะครับ ลองดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ ว่ามันจะ เสียหายเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ลองหว่านไปเรื่อยๆนี่แหละครับ จนกว่ามันจะงอกงามให้เราได้ กระป๋องหนึ่งลุงหว่านหมดเลยนะครับเพราะกระป๋องละ10 บาทผมซื้อมากระป๋องละ10 บาท มีน้อยเดียว นี่หมดแล้วครับ ไปเราเอาเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งกับผักชีลาวมาลงนะครับ นี้ผักบุ้งเราจะหว่านแปลงนี้นะ ครับหว่านลงไปเลย ใครชอบกินผักอะไรก็หาผักชนิดนั้นนะครับเพื่อนๆมาปลูกครับ ปลูกผักกินเองง่ายๆ ปลอดภัยจากสารเคมีตกค้างครับ ส่วนแปลงนี้เราปั่นจะหว่านผักชีลาวเนาะ หว่านผักชีลาว ก็จะมีหว่านผักชีไทยแปลงหนึ่งผักบุ้งจีนแปลงหนึ่งแล้วก็ผักชีลาวแปลงหนึ่งนะครับ ลองดูหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาฟางมาคลุมครับคราวนี้คลุมฟางเสร็จแล้วเราค่อยรดน้ำมันทีเดียวเนาะ วางคลุมเลยครับ คลุมฟางก็คือเอาไว้ตอนเรารดน้ำนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเมล็ดพันธุ์มันจะได้ไม่กระเด็นออกนะ เราก็จะได้เก็บรักษาความชื้นเอาไว้ด้วยนะครับ ได้เก็บรักษาความชื้นไว้ด้วย แล้วก็เมล็ดพันธุ์มันจะได้ไม่กระเด็นออกจากแปลงผักของเรานะครับ เวลามันเจอน้ำกระแทก แต่ถ้าเจอฝนนี่ไม่งอกเลยนะครับ ฝนอัดกระแทกมันเยอะๆ เพราะเราไม่ได้มีสแลน คุมแปลงผัก เหมือนอย่างเขานะครับ เราปลูกกลางแจ้งไปเลย ลองดูอีกรอบสินะครับเพื่อนๆ นี่แหละครับผมเพื่อนๆ ผักง่ายๆครับปลูกผักไว้กินเองง่ายๆครับ เดี๋ยวลุงก็จะแซม พวกต้นแตงกวาที่มันโดน แมลงกัดแทะไปครับมันที่จริงมันงอกแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันโดนมีแมลงมากัดแทะ ก็จะ หยอดแซมเข้าไปใหม่เนาะ แซมเข้าไปใหม่ ตายหมดเลย โดนแมลงกัดแทะนะครับ ไม่งอกเลย นี่ก็ตายหลายต้น ตายไปจุ่มหย่อมไปเนี่ย แมลงมันเยอะนะครับหน้าฝนนี่ทำไม่ได้ ก็ แซมเอาครับหยอดแซมเอา ตรงนี้อีก เพราะตรงนี้ก็โดนกัดนะครับ เมื่อวานนี้ลงมาเก็บออกตอนเย็นเนาะ ยังเห็นแมลงเลย ว่ามีแมลงมากัดแทะเนาะเพราะลุงไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง มันก็เลยมีแมลงเข้ามาเนาะ นี่นะครับผมเพื่อนๆครับ ตอนนี้ลุงก็หว่านเสร็จแล้วแล้วก็แซมแตงแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ลุงก็หว่านผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำเนาะ นี่ครับ ทำง่ายๆครับ ส่วนนี้พวกแตงกวาถั่วฝักยาวนี่ก็งอกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำข้างให้เขานะครับ บางต้นมันก็โดนบางหลุมมันโดนแมลงกัดตายแล้วลุงก็แซมไปใหม่แล้วครับ หยอดเมล็ดพันธุ์แซมไปใหม่นะครับมันจะได้ทันกันเนาะ เช้านี้เดี๋ยวเรามาลดผักกันเลยดีกว่า นะเรามาลดผักดีกว่านะครับ ตอนนี้เรามาลดผักกันก่อนเลยนะครับ มาลดแปลงผักสลิดก่อนเนาะครับ เพราะตอนนี้กำลังเป็นดอกแล้ว แต่หนูลอยหนูขึ้นเครือสลิดกัดยอดตายหลายยอดอยู่เนาะ หนูมันเยอะ เราต้องหาวิธีขับไล่มันออกไปจากบ้านของเรา หนูพวกนี้มันชอบกัด ต้นผักเราเสียหายเหมือนกันนะ แต่ถั่วพูยังไม่งอกนะครับถั่วพูนี้ลุงทดลอง แบบว่าปลูกถั่วพูในถุงปุ๋ยนี่ลุงก็ ลองทดลองดูว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่งอกนะครับสี่ถุงปุ๋ยนี่ยังไม่งอกครับ แตงกวามีแตงกวากับถั่วฝักยาวนี่งอกแล้วล่ะครับ เพราะว่าถั่วฝักยาวกับแตงกวาเนี่ย เราเคยปลูกอยู่แล้วเนาะปลูกในถุงปุ๋ยคราวที่แล้ว มันก็ถือว่าให้ผลผลิตได้ดี เหมือนกันเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็พอดีแล้วครับแล้วก็ให้มันสูงประมาณสัก ไม้บรรทัดหนึ่งเนาะเราก็ทำข้างให้เขา เสร็จแล้วเราก็มาลดผักนี่เลยครับผักที่เราปลูกใหม่นะครับ เพื่อนอันนี้ผักกาดหืนนะครับ หรือว่าวาซาบิเมืองไทยนะครับ <laughs> ผักกาดหืนต้นเล็กๆนี่นะครับกินกับ ป่นปลาอร่อยๆนะครับ งามครับ นี่เป็นแปลงผักชีนะครับ ที่ลุงหว่านไปนะครับแปลงผักชีที่ลุงหว่านไปใหม่เนาะ ส่วนใหญ่คลิปลุงปั่นก็จะวนเวียนอยู่ในแปลงผักนะครับ ก็ลุงเน้นการปลูกผักในพื้นที่น้อยเป็นการเกษตรในพื้นที่น้อย ในมุมของบ้านเราพื้นที่เล็กๆนะครับ ปลูกผักที่เราชอบกินอะไรประมาณนี้นะครับ ปลูกผักที่เราชอบกินปลูกง่ายๆนะครับหาผักง่ายๆมาปลูกกินง่ายๆใส่ถังกระมังหม้อหรือว่าวัสดุอุปกรณ์อะไร ของเก่าๆนะครับที่เหลือใช้ที่ไม่ได้ใช้งานอะไรเงี้ยครับ เอามาดัดแปลง ใส่ดินลงไปนะครับแล้วก็มาปลูกผักนะครับ ผักบุ้งแปลงนี้มันต้นมันอันนั้นหมดแล้วเนาะ แต่ว่าถามว่ากินเก็บไปทำเมนูรับประทานได้ไหมได้นะครับผมเพียงแต่ต้นมันเล็กมันลีบนะครับ เพราะลุงไม่ได้ใส่ปุ๋ย เลยนะครับ ส่วนใหญ่ลุงก็จะอาศัยว่าเลี้ยงไส้เดือนเอาไว้ใน แปลงผักนะครับแล้วก็ ให้ไส้เดือนเป็น ตัวที่เขากำหนดจ่ายปุ๋ยให้ผักเรานะครับก็คือเยี่ยวไส้เดือนนะครับ หรือว่ามูลไส้เดือนอะไรประมาณนั้นนะครับ ลุงก็เลยไม่ได้ใช้ น้ำผงซักฟอกมา ฆ่าแมลงอะไรเงี้ยลุงกลัวไส้เดือนมันจะตายเนาะปุ๋ยเคมีลุงก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะลุงกลัวไส้เดือนจะตาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกลุงก็ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปหมักก่อนนะครับ ไปหมักบ้าง ไปตากแดดหรือว่าไปเผาบ้างนะครับ ก็ลดก๊าซลดแก๊ส ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะ เป็นตัวกระตุ้นความร้อนนะครับ ทำให้พืชเราไม่ งอกงามที่ดีนะครับ ผมเพื่อนๆแล้วก็ ทำให้ไส้เดือนเราตายได้เนาะ ส่วนใหญ่ลุงจะเลี้ยงไส้เดือนไว้ในแปลงผักนี่แหละครับ อาศัยมูลไส้เดือนเยี่ยวไส้เดือนนะครับ ในการ ให้อาหารพืชผักในสวนครัวของเรานี่แหละครับ ง่ายๆไปเลยนะครับ นานๆลุงถึงจะใส่ปุ๋ยคอกเนาะ ลุงส่วนใหญ่ลุงจะให้ประจำเลยก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในประเภทนี้แล้วก็ น้ำจาก ปุ๋ยหมักน้ำปุ๋ยหมักนะครับ ก็คือมูลวัวครับลุงจะไปหมักนะครับ แล้วค่อยเอามา ลดพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ประมาณนี้แหละครับ เพราะผักเราก็จะได้สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนเลยครับ 100% นะครับเพื่อนๆนะครับ ผักเราสดสะอาดปลอดภัย 100% นะครับ นี่มะเขือเปราะก็เป็น ลูกโตพอเก็บไปรับประทานได้หลายลูกแล้วนะครับ ลุงย้ายมาไว้ตรงแทนที่ที่เราเคยปลูก ถั่วฝักยาวกับแตงกวานะ เอามาไว้ตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ เอาถั่วฝักยาวกับแตงกวาย้ายไปแทนตรงที่เคยปลูกมะเขือ สลับกันนะครับ เพราะว่า ไม้รองพื้นมัน ผุพังหมดนะครับ มันจะ โค่นลุงก็เลยย้ายปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วพอพื้นที่ตรงนี้โดนแดดตลอดทั้งวันอยู่แล้วครับพื้นนี้ พวกมะเขือลองดูมะเขือมันชอบแสงแดดจัดๆเนาะเพื่อนๆนะครับใครปลูกมะเขือก็ลองดูนะครับ แสงแดดจัดๆไปเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาจะได้ ออกติดลูกติดผลให้เราได้รับประทานเต็มที่เนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วชอบคลิป สไตล์ลุงปั่นเป็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตในแปลงผักปลูกผักไว้รับประทานเองแบบง่ายๆไม่ได้ยุ่งยาก ไม่มีพิธีรีตองหรือว่าวิชาการอะไรมากมายนะครับ อยากทำตามก็ลองทำตามดูได้เลยนะครับผมทำง่ายๆใครชอบกินผักอะไรก็ลองหาผักชนิดนั้นมาปลูกนะครับ ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆไว้รับประทานเองแบบง่ายๆนี่แหละครับ เหมือนอย่างลุงก็หาพืชผักที่ลุงชอบรับประทานนะครับมาปลูกซะส่วนใหญ่เลยตอนนี้ ก็ มีหลากหลายชนิดนะครับ อย่างละกระถางสองกระถางนะครับ ไม่ได้ปลูกเยอะแยะนะครับปลูกไว้เพื่อพอรับประทานนะครับ เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับไม่ได้กว้างขวางอะไรมากนะครับพื้นที่ปลูกผักปลูกปั่นนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับรับชมคลิปลุงนะครับถ้าชอบชมถูกใจวิถีชีวิตแบบนี้ก็กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมไว้นะครับจะได้รับชมคลิป สไตล์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆนะครับ จะเป็นใบเตย ใบสะพูหรือว่าเป็นผักขะแยงผักกั้นจองนะครับ ลุงก็ปลูกเอาไว้หมดแล้วครับ บางครั้งมัน ปลูกนานแล้วต้นมันแก่มันก็ตายยุบไปแล้วก็ปลูกใหม่เนาะ ไม่ยุ่งยากเลยครับ ง่ายๆครับ ตรงนี้กลายเป็นป่าเตยไปแน่นหนาไปแล้วนะครับต้นเตยงอกเต็มหมดแล้วครับ เพราะต้นเตยมีประมาณอยู่8กระถางนะครับ ผมปลูกไว้8กระถาง แล้วก็มีผักกั้นจองอยู่ 3-4 กระถาง แล้วก็ใบ ต้นผักขะแยงอยู่ 3-4 กระถางนะครับ ใบสะพูหรือว่าใบถั่วพูใบสะพูนะครับ เอาไว้ แกงหอยขมอร่อยอร่อยนะครับหรือว่าเป็นเครื่องเคียงนะครับ แล้วลุงก็น้ำหมักลุงก็เป็นครบหมดแล้วนะครับ เต็มหมดเลยไหมเพื่อนๆน้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลุง ที่ทำกันไปเมื่อ อาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ นี่ก็จะครบ อาทิตย์ที่2แล้วนะครับจะได้10 กว่าวันแล้วนะครับสามารถนำไปใช้ได้แล้วครับเดี๋ยวไปผสมน้ำเปล่ารดได้เลยนะครับผักเรา แปลงผักแปลงเล็กๆเราทำไว้เพื่อชื่นชมนะครับเป็นความสุขเล็กๆของเรานะครับเราชอบแบบนี้แล้วก็หา งานอดิเรกแบบนี้ไว้ทำนะครับ หาเวลาว่างมาทำวันละนิดวันละหน่อยนะเพื่อนๆมันก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากมายนะครับทุกคนส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เวลา ว่างเล็กๆน้อยๆนะครับในแต่ละวันนะครับบางทีตอนเช้าบ้างตอนเย็นบ้างนะครับใช้เวลาว่างแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันเลย ก็เสร็จแล้วครับ ต้องรด กอไผ่หน่อยนะครับไผ่พวก ไผ่ ยักษ์เมืองน่านไผ่บงหวาน ไผ่กิมซุงนะครับที่ลุงเตรียมไว้ลุงจะเอาไปปลูก แต่ว่ายังไม่ทันได้ปลูกปีนี้หรอกครับน่าจะเป็นปีหน้านู่นแหละครับ เพราะว่าพื้นที่ยังไม่ได้เตรียมนะครับ อันนี้ก็ดูแลรดน้ำเอาไว้ก่อนนะครับประคับประคองเขาไว้ก่อนเนาะ นี่แหละครับ พื้นผักแปลงเล็กๆของลุงปั่นนะครับทุกคน แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับในแปลงผักของเราตอนเช้าๆเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยทำข้างให้เขา ให้เขาสูงกว่านี้สักหน่อยนึงก่อนนะครับ ค่อยทำข้างให้เขา ใช้วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายในแปลงผักของเราง่ายๆนี่แหละครับเพื่อนๆครับ ดีครับผมขอบคุณนะครับ ครับตอนนี้ลุงก็ หว่าน เมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีวันนี้ลุงก็จะหว่าน ผักชีไทย1แปลงผักชีลาว1แปลงแล้วก็ผักบุ้งจีนอีก1แปลงนะครับ ผักบุ้งจีนก็คือว่าของเก่ามันต้นมันรีบหมดแล้ว ลุงก็จะมาหว่านของใหม่เพื่อที่ให้ของใหม่งอกขึ้นมาแล้วก็จะรื้อของเก่าทิ้งนะครับ มันจะได้ต้นอวบๆนะครับเพื่อนๆเราปลูกผักไว้รับประทานเองแบบง่ายๆนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ ถ้าลองดูแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จก็ลองปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆดูครับ จนกว่า มันจะต้องได้ครับ พอคนอื่นเขายังทำได้เลยเราต้องทำได้ครับ นี่นะครับลุงปั่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงปั่นก็พามาหว่านผักไว้เพิ่มเติมนะครับไว้กิน แบบง่ายๆนี่แหละครับ ลุงปั่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปลุงปั่นจะพาไปปลูกอะไรหรือทำอะไรก็รอติดตามรับชมเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับผมคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปหน้าลุงจะพาไปทำอะไรก็รอติดตามนะครับ
ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม